อืม
เรื่องของภัยร้านทอง อันนี้โอ้โหมีผู้ใช้
อืม
TikTok เขามาแชร์กันว่า
ค่ะ
เจอกับตัวเองเลยตอนนี้ยัดไส้เพิ่มน้ำหนัก
อืม เอาระวังเลยทองยิ่งแพงด้วยช่วงนี้ราคาสูงคนขายกันเยอะ
ยัดไส้ทอง นะฮะ ใช่แหมเซียนยังรู้พลาดได้พี่เจน
ค่ะ ใช่ๆ
อันนี้เนี่ยเป็นพ่อค้ารับซื้อตั๋วจำนำนะฮะโพสต์คลิปเตือนภัยร้านทองฮะ
อืม ค่ะ
มีคนนำจี้ทองรูปหัวใจ
อืม
มาขายที่ร้าน
ค่ะ
แล้วก็พบว่าข้างในยัดไส้เพิ่ม
อืม
ยัดไส้เพิ่มน้ำหนักอ่ะ
อืม
โอ้โหทำได้ขนาดนี้นะฮะยัดไส้เพิ่มน้ำหนักแล้วก็มาหลอกขายหวังเพิ่มมูลค่านะครับ
นั่นสิคะ
เจ้าของคลิปเนี่ยโพสต์แล้วก็ระบุข้อความว่าเจอกับตัวเลยครับ เตือนภัย
อืมอืม
ช่วงนี้ระบาดหนัก
อืม
ในฉะเชิงเทราหรือว่าพื้นที่อื่นๆครับ ทองยัดไส้เพิ่มน้ำหนัก ตอนนี้หลายรูปแบบมาก
อืม
จี้โป่ง ทองคำที่โป่งๆระวังให้ดีฮะ
ใช
บางคน่โป่งคิดว่าตันไง <laughs> คิดว่าไส้ทองคำแน่นๆแน่ๆนะฮะปรากฏยัดไส้
อาใช่ ใช่ ถ้าผู้ฟังร้านทองหรือคนรับซื้อทองระมัดระวังค่ะมาแล้วนะคะแปดริ้วฉะเชิงเทราค่ะ
ระวัง ครับ